กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้แมงเนียวกามาอยู่ที่บ้านตานโกนอีกคือเก่าแล้วพี่น้องก็คือมื้อเช้านี้ได้พากัน ไปกวดสุขภาพพี่น้องคือแมงเนียวบ่ค่อยสบายเนาะแล้วก็เลยได้ไปกวดสุขภาพ อยู่แกงกอกเนาะแล้วก็หาก็ได้กลับมา กลับมาแล้วก็ มื้อเช้านี้ก็ได้เกี่ยมคนแบบเครื่องโบกของพังอิหยังมานำพี่น้อง เป็นต้นกล้วยเนาะก็มีหลายกล้วยทั้งกล้วยหนากล้วยมือนางแล้วก็กล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยตานีเนาะที่เอามาปลูกมื้อนี้พี่น้องคือโกนมาถูกกล้วยเลยเนาะ <laughs> คือเอามาปลูกแล้วก็เอาขี้ไก่เนาะที่จะมาใส่เบี้ยหมักเพชรของแมงนิวที่ปลูกไว้แต่ก่อนนั่นพี่น้อง ก็ มาจอบเบิ่งเลยเนาะเพราะว่าตั้งแต่ปลูกไปหันยังบ่ทันได้มาจอบเบิ่งตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วก็น้องนิวกับน้องเนยก็ จะได้สิฮอดโมงนอนเนาะตอนนี้อายรับไปก่อนเลยพี่น้องเหลือแต่น้องเนยเนาะ ก็เลยว่า <laughs> แมงนิวก็ยังบ่ทันได้ไปเนาะเพราะนิวเพิ่นก็เกี่ยมคนกล้วยคนอิหยังไปให้ผุนก่อนแล้วพี่น้องไปปลูกเนาะแล้วก็ไปจอบเบิ่งตัวเก่าตัวที่ปลูกไว้แคมทางตัวก่อนน่ะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ปลูกไว้ตั้งแต่พุ่นเนาะเพราะนี่ว่ามันติดงามแล้วต้นนั้นค่ะ แต่ก็สิเอามาปลูกเพิ่มอีกมื้อนี้ก็เอามาอีกยี่สิบห้าหน่อพุ่นพี่น้อง <laughs> กลตั้งแต่เช้าจนเสียมฮักเนาะของนิวเพิ่นกล ก็ถ้าเบิ่งเนาะเดี๋ยวถ้าให้น้องเนยรับก่อนน้องนิวก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งตอนของน้องนิวปลูกเนาะตอนนี้เพิ่นหันคนไปก่อนเลยพี่น้อง ก็สิปลูกอยู่สวนอันนี้เฮานี่แหละเนาะเพราะว่าปลูกทางนั้น ทางนาสวนตัวที่เฮ็ดใหม่หันคือปลูกไว้นำแน่แล้วพี่น้องก็ได้ไล่เติบเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้หันแมงนิวอยากปลูกให้มันเต็มสวนเลย ก็เลยบอกพ่อน้องนิวเพิ่นปลูกสวนนี้ไปก่อน ถ้าสวนนี้เต็มแล้วเฮาจังก็ย้ายออกไปทางสวนใหม่พี่น้องตอนนี้ก็ทาลูกๆหลับอยู่เนาะน้องเนยก็ใกล้สิหมดไฟแล้วพี่น้องพุ่นน้องนิวหันหลับไปเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือแต่คนอ้วนนี่เนาะนี่ <laughs> ยังนอนลิ้นอยู่นี่ <laughs> ก็หลายคนก็สิถามเนาะว่าแมงนิวไปกวดเป็นอิหยังเนาะก็คือแมงนิวหั่น เจ็บในท้องพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นหย้อนอิหยังเนาะแมงนิวก็แบบบ่สบายใจเนาะย้านแบบมันเป็นโรคหายย้านมันเป็นอิหยังประมาณนี้เนาะก็เลยไปกวดเบิ่งพี่น้อง ไปแล้วหมอเพิ่นก็บอกว่าก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะเป็นแบบ อ่าเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเฮาซื่อๆเพราะแมงนิวเจ็บท้องน้อยเนาะแมงนิวก็คิดย้านเป็นก้อนบอกก้อนเบ้าอิหยังเพราะว่าแมงนิวเคยไปกวดก่อน ก่อนก่อนก่อนมีน้องนิน้องเนยเนาะเพิ่นว่าว่ามันมันมีก้อนพี่น้องแล้วว่าตอนนั้นถือผ้ามาแล้วมันก็มันก็แหวบลงเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็คลอดลูกออกมาแล้วก็แบบมันเจ็บคือตอนนั้นหั้นนะพี่น้องแมงนิวก็เลยไปกวดเบิ่งเลยหมอเพิ่นก็บอกว่ามันก็มีก้อนอีหลีพี่น้อง มันมีก้อนเนาะแต่ว่ามันยังบ่ใหญ่ก็คือส่ำไข่นกกระทาเนาะถ้าว่า ติดตามอาการต่อไปเนาะคันมันใหญ่ขึ้นก็ต้องได้ผ่าตัดเนาะแต่ว่าตอนนี้มันส่ำไข่นกกระทานี่มันมันยังบ่ผ่าผ่าบ่ได้เพิ่นว่าเนาะต้องท่าให้มันใหญ่เนาะประมาณไข่เป็ดพู้นแหละจั่งสิได้พี่น้องแต่ว่าบางคนก็โชคดีก็คือก้อนตัวนั้นมันแหวบลงเองเนาะแมงนิวก็ สิได้กินยาติดตามอาการไปพี่น้องคันถ้าว่ามันยังบ่เซาก็สิไปกวดคืนใหม่เนาะเพิ่นก็วางยามาให้มื้อเช้านี้ ก็สิประมาณนั้นเนาะพี่น้องก็สิหลีกเลี่ยงการเฮ็ดเวียกหนักหั้นแหละเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานี่ก็คือโอ้โอ้ยตีกันแล้ว <laughs> ที่ผ่านมาก็คือว่าหนักสมควรอยู่พี่น้องเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ย่อหันเดี๋ยวนี้เนาะแต่อุ้มน้องเนยนี่ก็พอแห้งแล้วพี่น้องสิบสี่โลปลายเนาะต้นเหตุหลักๆเลยแหละโอ้ยนี่เลยเนาะที่แมงนิวก็ขาดการถ่ายคลิปไปเป็นช่วงหนึ่งพี่น้องเพราะว่าสุขภาพบ่ค่อยดีปานใดตอนนี้ก็สิเริ่มกลับมาถ่ายคลิปปกติแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิลงได้สองคลิปต่อมื้อคือเก่าบ่เนาะ เพราะว่าน้องเนยนี่เพิ่นใหญ่แล้วเพิ่นก็เริ่มดื้อแล้วไปหันไปนี่คุบกันอยู่บ่เซาเว้ยคนน้อยขี้ดื้อคนน้อยก็ยังบ่เซาเป็นหวัดอยู่น้องนิวก็ขายต่อนะนี่ฝ่าวปลูกเนาะพี่น้องยานมันมืดแล้วดูฝนก่อน คนมาหลายอย่างเลยมันนี่มีกล้วยแบบกล้วยสุกเคี้ยวนำเนี่ยเนาะพี่น้องกล้วยตัวที่แบบกล้วยหน่วยยาวๆใหญ่ๆเนาะปลูกอยู่สวนเฮานี่แหละพี่น้องตัวที่พอน้องนิวกำลังปลูกไปเมื่อกี้น่ะจะเป็นกล้วยกล้วยหนากเนาะเพราะว่าต้นออกเป็นสีแดงๆอ่าดอกดาวเรืองลายเรียเก็บมาให้หน่อยเด้อเอาไว้บานก็ดอกใหญ่ลิดอกดาวเรืองค่ะแมงนิวถ่ายอยู่นอกเนาะเพราะว่าอยากน้องเนยน้องเนยยังบ่ยอมรับอยู่น้องเนยขี้ดื้ออ้ายแมงไหมตัวนี้พอนิวเพิ่นสิแบ่งไปปลูกทางนาทางพุ่นพี่น้องเพราะว่าสวนโตสวนไก่เที่ยงนี่ครับปลูกแล้วเลยเนาะตัวนี้ก็เลยเหลือตัวนี้ก็ไปปลูกเมื่อกี้นี่พอนิวมาเพิ่นว่าเบียกพริกงามงามตอนแรกก็สิได้เอามาปลูกเติมอีกพี่น้องเพราะว่าเบี้ยต้นนั้นที่เฮายังเหลือไว้มันใหญ่เลยเนาะแล้วก็ของป่าก็ใหญ่แล้วก็เลยว่าสิเอามาปลูกอีกพี่น้องตัวที่ปลูกไปตัวก่อนงามเลยจักเบี้ยก็เซาหาเบี้ยบ่เฮ้ยเซาหาเบี้ยบ่จะปลูกในนี้จักเบี้ยซะสี่เบี้ยหนึงเสียดายก็คือตอนนี้แมงนิวกับกอมเด็กๆรับเลยพี่น้องทั้งน้องนิวน้องเนยเนาะแล้วก็ว่าสิเอาผลไปใส่หมักเพชรเฮาพี่น้องแต่ว่าพอนิวเพิ่นพูนปลูกเบี้ยหมักพริกอยู่ลุมพุ่นเนาะเออเพิ่นปลูกกล้วยอยู่ลุมพุ่นแมงนิวก็เลยว่าสิเอาไปเองพี่น้อง นี่เลยเนาะว่าสิบ่เฮ็ดหนักก็มันก็พอได้เฮ็ดไปสิเลยพี่น้องคันไปทาพอน้องนิวมาก็เที่ยวนั้นก็เด็กน้อยตื่นอีกเนาะเพราะว่าเฮาก็ฝ่าวอยากใส่ไว้พี่น้องแล้วก็ค่ำๆจักหน่อยแดดอ่อนแล้วก็สิเอาน้ำมารดเนาะแล้วก็สิปลูกต้นไม้ตัวที่เบี้ยมันยังเหลือหั่นพี่น้องให้มันหมดเนาะกะบ่เป็นหยังพี่น้องค่อยๆลากเอาเนาะนี่พี่น้องเบี้ยเพชรเฮาบ่ได้ตายจักเบี้ยเลยเนาะงามหมดเลยแต่ว่าอยากแห้งเลยพี่น้องเดี๋ยวแม่นิวก็สิเอาปูนใส่เนาะใส่กาไก่ๆเลยเนาะพี่น้องใส่ไปนำแล้วก็ฟังเสียงลูกไปนำเพราะว่าลูกสองคนนอนอยู่พุ่น <laughs> ฝ่าวใส่ฝ่าวแล้ว น้องผุนที่เอามาสอบหนึ่งพอดีเกือบมืดเนาะยังหน่อยหนึงพอแมงนิวใส่แต่กำเดียวกำเดียวเนาะต่อคุ้มเพราะว่าใส่หลายก็ยันมันเค็มพี่น้องก็เลยใส่กำหนึ่งเนาะแล้วก็เทื่อนี้ก็คือเจ้าหน่อยสิให้พอน้องนิวเพิ่นมาฮดน้ำลังพี่น้องพอน้องนิวเพิ่นก็อยู่โลเคนไปเนาะตอนเอาคนกล้วยไปปลูกพี่น้องตอนนี้ก็เลยว่ามันมืดแล้วก็เก็บฟืนใส่โลเคนมานำพี่น้องเพื่อมาใส่รถเฮาเกียมเอาเมื่อตอนแลง พื้นก็ยังลายเติบอยู่เนาะพุ่นทางพุ่นก็ยังเป็นกองบากลายๆทางผีอีกเนาะนี่ก็เท่าได้กองแถวไกลๆนี่อีกพี่น้องกาพอได้เมื่อดังต่มหมอให้โมเนาะนี่ทางพุ่นก็ยังลายกองอยู่เนาะมักเพชรคอยใช้พุ่นแล้วแล้วฮดเห็นได้เด้อคอยใช้แล้วแล้วพุ่นฮดเห็นได้เด้อตัวที่ปลูกไม้บัดคุดจังใส่อันนี้ก็เป็นเบียร์มักเพชรป่าพี่น้องงามงามเนาะของเพิ่นพอเพิ่นใส่พุ้ยไม้ใส่พุ่นไม้แล้วมันงามบัดนี้อืมอืมจะมีก็สิเหลือกเอาเนาะเพราะว่าตัวที่มันใหญ่หันเพิ่นว่าเพิ่นปลูกไว้แล้วเนาะเพิ่นบ่ให้เอาเอาตัวมันที่กำลังเป็นไม้นี่พี่น้องนี่คือจุ่มเจือแถวนี้แถวนี้ตอนนี้ก็ได้มาแล้วพี่น้องแมงนิวกะเสียไปปลูกเนาะแช่น้ำไว้พี่น้องอย่ามันเหี่ยวเนาะลกแล้วก็แช่น้ำไว้เลยเอาตัวงามแหน่ไปปลูกพี่น้องไปวันนี้ลงมือเนาะก่อนที่เด็กๆจะตื่นหัวโพ่นใหญ่แล้วแล้วพี่น้องไม่นิ้วปลูกแล้วแล้วเนาะแล้วก็เลื่อมเบียร์หมักพริกอีกประมาณหน่อยหนึ่งพี่น้องนี่ประมาณนี้เนาะไม่นิ้วก็สิเอาไปซ้ำใส่แถวเก่าให้พี่น้องยังบ่หลายไปได้เนาะตอนนี้แมงนิ้วกับปลูกเปียกเพชรเปิดแล้วพี่น้องป้าโถเพื่อสิแล้วเนาะก็เหย้าเติมนึงดูพี่น้อง มันบ่ได้ง่ายเลยเนาะ ขุดคุ้มจอกๆแจกๆแต่ว่ามันหลายคุ้มมันหลายเบี้ยพี่น้องรวมๆกันก็เกือบเป็นสองร้อยพุ่นติบ่เนาะสำหรับที่แมงนิวปลูกใหม่มื้อนี้แต่ว่าเบี้ยมันก็ยังบ่ทันหมดดอกพี่น้องนิวก็สิไว้ปลูกมื้อหน้าอีกเนาะเพราะว่ามื้อนี้มันก็สิค่ำเลยเพื่อสิเฮาสิใส่ฝุ่นแล้วหมดแล้วก็เพื่อสิรดน้ำอีกพี่น้องตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของพ่อน้องนิวแล้ววันนี้น้องนิวก็สิไปเอาลูกเปลี่ยนเพิ่นเนาะเพราะว่าตะกี้นี่เพิ่นเฝ้าลูกแล้วก็เฮ็ดหัวไปนำเนาะพอลูกตื่นแล้วก็หยุดพุ่นพี่น้องตอนนี้ก็เลยว่าน้องนิวก็สิไปเปลี่ยนมาให้เพิ่นมาหิวน้ำรดตื่นแล้วนิวคือตื่นไวแท้ลูกน้องขี้เบิ่งพอน้องนิวหิวน้ำตะอือตะแอะพี่น้องมันก็ใกล้เติมเนาะพูนไปเอาแต่อยู่น้องพี่พี่น้องมาใกล้ๆเนาะแล้วก็หิ้วมาพี่ขามหัวมาอีกสองหัวจังหอดบอนเฮาปลูกบอนปลูกอยู่พูนพูนพี่น้องแต่ว่าใครแต่ว่าบ่ได้รดดุเนาะรดแต่ตอนปลูกใหม่ก็แบบเฮามาจอบสิเฮาก็จังคอยรดเอาแต่ว่าเพิ่นว่าต้นที่ปลูกใหม่บ่พาวใส่บ่พาวใส่ฝุ่นเนาะถ้าให้มันติดเพิ่นจังสิมาใส่เพิ่นว่าอย่าเหยียบขี้น้องเด้อลูกเพิ่นหิวไปเลยพี่น้องแถวนั้นน่าจะแล้วเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นหิวไปหลายขู่เติบเลยแต่ว่าดินมันค่อนข้างแห้งกว่าสุดก่อนพี่น้องสุดก่อนโหดน้อยเดียวก็ได้เนาะแต่ว่าสุดนี้ให้มันแห้งอีหลีอะลอยังบ่พอเนาะคู่ที่สี่เลยเพิ่นหิวไปก็ตอนนี้ก็ท่าพอน้องนิวโหดแล้วแล้วก็สิไปเลาะเบิ่งข้าวหน่อยนึงเนาะพี่น้องเพราะว่าตำอิดว่าสิบ่เกี่ยวเนาะแต่ว่าป้าเพิ่นว่าบางอันมันก็ก่อยเลยเนาะก็เลยว่าสิไปเลาะเบิ่งเนาะว่ามันสิพอเกี่ยวหรือบ่เฮ็ดลูกอย่าน้องล้มว่ามันสิพอเกี่ยวบ่เนาะเนาะพี่น้องคันว่ามันพอเกี่ยวแล้วก็มื้ออื่นก็สิได้พากันมาเกี่ยวเลยเนาะเพราะว่าหน้าต้นนั้นเฮาได้โจะแล้วเด้เนาะมันบ่ทันสุกแล้วบัดนี้อะไรที่ล้อมันอยากออกแล้วมันคือจังไงวะนี่แล้วบัดนี้ก็เลยว่าแมงนิวก็สิได้เอาผักกะแยงแหน่พี่น้องผักกะแยงที่แมงนิวเอาเมื่อมื้อก่อนแมงนิวก็ไปปลูกแล้วพี่น้องก็คือเอาลงน้องแน่ตัวที่อยู่หลังบ้านน่ะมันงามๆพี่น้องมื้อนี้แมงนิวก็เลยว่ากะว่าสิเอาเมื่อหลายๆอีกเนาะเพราะว่าแมงนิวหันกลเอาเมื่อทางดินเลยเนาะพี่น้องพี่น้องมื้อก่อนนี่แล้วก็เอาเมื่อป่งไว้มันก็ขึ้นมามันงามพี่น้องก็เลยบ่มันบ่ได้ยากหยังเลยเนาะแมงนิวก็เลยว่าอยากได้เมื่ออีกเนาะมาปลูกให้มันเต็มน้องแน่พี่น้องก็สำหรับมื้อนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องแมงนิวก็สิบ่ได้สะดวกถ่ายคลิปปานใดเนาะเพราะว่าเคยเนี่ยแหละพี่น้องยากลูกแน่แล้วก็แมงนิวก็เป็นเมื่อยๆเนาะเป็นเมื่อยเพราะแมงนิวก็กินยาแก้หวัดแก้ไข้แน่แล้วก็พี่น้องแล้วก็บวกกับสุขภาพก็บ่ค่อยดีหั้นแหละเนาะก็เลยว่าสิบ่ได้ถ่ายคลิปปานใดพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แมงนิวอีกคือเก่าเลยเด้อพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อขอบคุณทุกๆความเป็นห่วงที่มีให้มาเนาะ <laughs> พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
มีน้ำออก
<laughs> น้องนิวก็หยอกกับน้องเอ้าเอ้า <laughs> อย่าเฮ็ดได้อลูกมันตกถึงน้องได้